อะคุ้มมาก ตะกร้าสี่กล่อง
อาดม
อร่อยไหมคะ
อาดม
ส้ม ส้มเจน
เย็น
อร่อย
ไอ
ตุ๊ดตุ๊ด
จุด
กินแล้วนับนับเลขภาษาอังกฤษได้ one
ตอน
two
จุ
three
ยี่
four
ปะ
five
ปะ
six
เจ็ด
seven
แปด
eight
แปด
nine
nine you มีมี
ten ค่ะ
มี มี
อร่อยไหมลูก
ดอย
อร่อย ส้ม อยู่ๆบอกส้ม ว้าว ส้มเจน โปรสี่กล่อง
อาเจน
โปร
อาโป
สี่
ดี
กล่อง
จอน
สี่
ดี
สี่
เฮ
อ้าวสี่สี่สี่อร่อยมากนะคะ
อาอาต้ม
เพิ่งลองกินไปสามซองรอลุ้นว่าผิวจะเปลี่ยนแบบไหนได้ค่ะ
อาต้มต้มต้ม อาต้ นี่
จ้า
ต้ม
ส้ม orange
ไอ
orange
อืม
อืม yummy My name is ก่อนเลย My
ร้อย
name
ยิ้ม
is
ยุ
ยูยูเก
นี้
ค่ะหลักๆเลยคือช่วยเรื่องสิวผิว ภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็สุขภาพดีพี่ตอนนี้ขายดีมากนะคะล็อตที่หนึ่งนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะ
อาหนึ่ง
อ๋อหนึ่ง
หนึ่งสอง
ตอนตอนตอน
อันนี้คืออะไรคะ
ฮปปี้
อุ้ย อันนี้คืออะไรลูก
ต้ม
ส้มอ่าสี่กล่องได้สี่คนสุดท้ายจริงๆ ไปแล้วเก้าสิบทานยังไงชงกับน้ำเย็นได้เลยค่ะพี่ถ้าอยากอร่อยมากกว่าเดิมต้องใส่น้ำแข็ง
แม่ ต้ม
ส้ม สุดยอดไหมคะ
อาต้
สุดยอด สุดยอดมาก ส้มเจนกินตั้งแต่ห้าขวบ
ไม่ใช่ขวบครึ่งค่ะ อืม
หนึ่งกล่องมีเจ็ดซองค่ะ สิบสองปีทานได้ค่ะ สวัสดีป้านกครับ น่ารัก พี่มุกสวัสดีค่ะ แม่เจนสวย สั่งสาม